โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม FIFA 20 Volta Football Story Mode ใน part ที่ 6 แล้วนะครับผม ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วหรือยังนะฮะ แต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆนะฮะ เรากับเจนั้นผิดใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เพราะว่ายายเบรียนะครับผม ดึงเราไปในงานอีเวนท์ที่นิวยอร์ก แต่ดันเป็นว่าเราไปแทนที่ของเจซะงั้นฮะ ตอนนี้เจก็เลยออกจากทีมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเรากำลังจะไปที่ World Championship ที่ buenos aires จะเป็นยังไงนั้นก็รับชมกันในเรื่องได้เลยครับผม อ๋อ อยู่บนเครื่องบินนะ
Thanks, man.
อ่ะ ขอบคุณมากนะ โอ้ ทำไมมีเสียงเด็กร้องไห้ด้วยวะเนี่ย ซึมเลยครับ เรวี่
How about that leg room?
เอ้ย ดูดิ มีที่ให้ยืดขาตั้งเยอะนะ อะไรนะ
Polite
ก็แค่ พยายามชวนคุยอ่ะ
conversation, you know?
เข้าใจหรือเปล่า
Right.
อ๋อ เออ เข้าใจ
Jay,
เจ
he's just upset.
เขาแค่หัวเสียน่ะ
He'll come around.
ไงเดี๋ยวเขาก็คงไปแหละ
Too late for that now.
มันสายเกินไปแล้วล่ะกับเรื่องนั้นนะ
How about I message some of the legends?
เอาเป็นว่าฉันลองส่ง message ไป หาพวกตำนานไหมอ่ะ
We're just a player short. Maybe someone will be in BA just
พวกเรา เพิ่งจะเข้ามาเล่นเรื่องนี้เอง อาจจะ มีพวกมืออาชีพที่เขาอยากมาช่วยเราก็ได้
looking for a game.
I just feel like
ไม่รู้ดิ ฉันแค่รู้สึกเหมือนแบบว่า
we failed, you know?
เหมือนเราล้มเหลวอ่ะ เข้าใจไหม
Like I failed.
เหมือนฉันทำให้ทุกคนล้มเหลว
We're on our way to the World Championships.
เรากำลังไปเพื่อแข่ง World Championship นะ
And those guys?
แล้วคนพวกนั้นน่ะ เฮ้หวัดดี
That's all you.
<laughs> นายเป็นคนพาพวกเขามา
Doesn't feel much like failure to me.
มันไม่ได้รู้สึกล้มเหลวมากเลยนะสำหรับฉันน่ะ นี่ครับผม Volta World Championship ครับผม ที่ buenos aires ประเทศอาร์เจนตินานะฮะ เมืองหลวงอาร์เจนตินา โอ้โห งานยิ่งใหญ่เลยเนี่ย เพราะมัน World Championship ด้วยล่ะ อารมณ์ฟุตซอลชิงแชมป์โลกอะฮะ โอ้โห คนเต็มไปหมดเลยฮะ โอ้ย เป็นของผมนะ ของจริงที่ผมตื่นเต้นละ
Nothing back from the legends.
ไม่มีอะไรตอบกลับมาจากทางด้านตำนานเลยอ่ะ ไม่เป็นไรกับ ตัวเราเอง
Guess we better let the world know we're here.
สงสัยเราคงต้องทำให้โลกรู้แล้วล่ะ ว่าเรามาอยู่ที่นี่ มาเตรียมตัวเริ่มถ่ายครับผม โอ้เรวี่มันน่าจะไม่มีอารมณ์เลยเนี่ย
Sup? We're here to register.
มาเรามาเพื่อลงทะเบียนค่ะ
Wait, wait, I want to finish making it official.
เดี๋ยว ฉันว่าเราถ่ายทำตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่านะ
No?
เอาจริงไม่เลยดีกว่า
I should do it from
ถ่ายสดๆมันตรงนี้แหละ
This can't be right.
เฮ้ยนี่มันไม่ถูก
Says Jason already signed in.
ต้อง มันบอกว่าเจซินโยมา
Got a new squad.
ลงทะเบียนแล้ว ก็ฉันมีทีมใหม่แล้วอะเจ
What's going on?
เดี๋ยวนี่อะไรกันเนี่ย
Well,
โอ้โห
someone's got to teach you what happens when you pick ambition over work.
ก็ น่าจะมีคนต้องสอนบทเรียนพวกเธอ หน่อยว่าอะไรคือการที่ให้ ความเคารพคนอื่น
You got your team back together, Jay.
นายเอาทีมตัวเองกลับมาทั้งหมดเนี่ยนะเจ
Well, it ain't J10 without Jay-Z.
อ๋อ ก็มันไม่มีทางเป็น J10 ได้ถ้าไม่มีเจซินโยว่าไงนะ
What? You've got this all wrong.
นายเข้าใจเรื่องนี้ผิดไปหมดแล้วนะเจ
You've taken everything
นายเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำมาไปหมด
I worked for. But you ain't taking my name.
แต่นายไม่ทางเอาชื่อฉันไปได้เว้ย
Hope all your subscribers help.
หวังว่าผู้ติดตามนายจะช่วยนายกับเรื่องนี้ได้นะ อ้าวโหแล้วมันเอาทีมตำนานกลับมารวมกันหมดเลยครับผม <laughs> อยากจะ ตั้นหน้าพี่แกสักทีนึง แล้วยังไงเนี่ย
We aren't J10,
ถ้าเราไม่ใช่ J10
are we?
แล้วเราเป็นใครกันน่ะนั่นดิ วันนี้ เราเป็นใครกันแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โหตั้งชื่อทีมใหม่เลยเหรออ้าวอย่างนี้ก็เสร็จโกสิคะตั้งชื่อทีมใหม่ เมื่อก่อนมันชื่อ J10 ใช่ไหมมันนึกว่าเป็นทีมกูแล้วตั้งชื่อว่า U10 ไปเลย <laughs> เนี่ยแหละครับผมขอบคุณที่ให้ทีมมานะเจได้ทีมนี้จะเป็นของฉันตลอดไปแล้วนะแบบนี้ โอ้โหมียูนิฟอร์มด้วยครับโคตรเท่ <laughs> มาครับผม เดินลงสนามครับผมกับทีมของเรานะฮะ สู้เว้ยสู้เว้ย มันจะมีพูดปลุกใจอะไรหน่อยไหมเนี่ย โอ้แต่ว่าเพลงแม่งบิวมากเลยอะตอนนี้ผมนี่ขนแขนลุกแล้วเนี่ย เอามายืนรวมกัน ล้อมวงเข้ามา
Well, Rev,
โอเคเรฟ
we made it.
เราทำได้แล้วมาถึง ตรงจุดนี้
Never made it until we won.
เรายังทำไม่สำเร็จจนกว่าเราจะชนะ
All right?
โอเค
No matter where you're from,
ไม่ว่าผู้นายจะมาจากที่ไหน
no matter who you are,
ไม่ว่าผู้นายจะเป็นใคร
we're in this together.
เรามาร่วมงาน นี้ด้วยกัน
Right here, right now.
ที่นี่ตอน นี้
Right now, let's go and show the world
โอเค ออกไปทำให้โลกได้รู้ว่าเกมนี้เป็นของใคร
whose game this is.
Yeah!
ใช่ใช่ โอ้ยแม่งคือเขินเว้ย ว้าสุดยอดเลยเว้ยเรวี่
We're all behind you, man.
โอเคเราอยู่ข้างหลังนายแล้วเพื่อนโอเค
Do this!
มาลุยกัน มาครับผม World Championship โอเคครับผมโอ้โหฟังแปลไม่ออกเลยภาษาอาร์เจนตินาโอเคอันนี้คือการแข่งขันนัดแรกนะครับผมทีม U10 จะเจอกับลองบราล่าอะไรสักอย่างนี้ครับผม <laughs> โอ้นี่เป็นการแข่งขันนัดแรกนะครับผมใน World Championship นะฮะต้องมาดูกันผมว่าทีมของเรวี่นั้นจะทำได้ดีขนาดไหนนะฮะ นี่เขาก็มียูนิฟอร์มนะฮะอ้าว เขี่ยบอลแล้วครับผม โคแมนให้มาซามูไรซามูไรให้กับไปเรวี่ครับผมเรวี่ยังไงซัดเองเลย ปัดออกไปได้เป็น corner kick แล้วผมเล่นสั้นมาที่ทางด้านของโอ้ยยิงติด ยิงอีกทีก็โคแมนไม่ได้อย่าซ้ำไม่ได้ครับผมโดนจิ้มอีกบ้าเอ้ย บอลมาที่โดให้ไปซามูไรเหมือนกันนะผมไอ้นี่ทำไมมีคนชื่อเดียวกันละมาเซโลพลิกแล้วให้ไปทางด้านของเรวี่เรวี่ยิงด้วยขวาติดเซฟอีกครับผมมันยิงยากอะคุณผู้ชม มาครับผมโคแมนให้ไปทางด้าน ไวแฟงครับผมและยิงเลยโอ้โหมาเซโลยิงไม่เข้าฮะเรวี่ฮะจะได้ลูกสูตรนิดนึงให้ไปมาเซโลยิงโอ้โหยังติดอีกครับผมซ้ำโดยโคแมนไม่ได้และโอ้โหมาเซโลสวอลเล่ลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูแดนนี่ไปฮะ ซามูไรครับผมฉายาเดียวกับตัวของเราเลยฮะแล้วนี้โอ้โหหน้านะโคแมนให้มาสวยมากครับผมเรวี่หลุดมาเดียวๆดวลกับประตูแล้วยิงโอ้โหแล้วโอ้โหจะซ้ำพัมบอลออกอีก เรวี่ยิงด้วยซ้ายโอ้โหมันยังปัดได้อีกมึงเป็นใครวะเนี่ย ซามูไรให้กลับมาที่เรวี่ทีฮะเรวี่ซัดยิงติดกองหลังยังไงดึงกลับไปก่อนแล้วโอ้โหจบครึ่งแรกไปก่อนเลยฮะยังยิงอะไรเขาไม่ได้ครับผมโอ้โหนัดแรกเหมือนเรายังเปิดคลิปมายังไม่ค่อยดีครับผมต้องดูในครึ่งหลังครับผมว่าจะปรับเกมมายังไง ครึ่งหลังโอ้โหเรวี่แย่งมาได้สวยมากครับผมเรวี่หลุดมาขอซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยมาแล้วครับผม1-0นะฮะโอ้โหกว่าจะได้ลูกแรก เรวี่หลุดมาทีนึงครับผมเรวี่เห็นมาเซโลว่าแล้วเรียบร้อยผมเป็น2-0นะฮะ เรวี่มาทีเรวี่ให้ไปที่มาเซโลมาเซโลดึงคืนจังหวะไว้ก่อน ติดทางนั้นโดฮะแล้วเอ้าเดนนี่ให้บอลมาดีเจอซามูไรซัดเข้าไปเลยครับผมเป็น3-0นะฮะ นำเริ่มห่างแล้วครับผม ลูก corner kick นะฮะเล่นลูกสู่ให้ไปมาเซโลเรียบร้อยครับผมโอ้โหตลอดครึ่งแรกยิงติดหมดเลยฮะได้แล้วครับลูกนี้ ใกล้หมดเวลาและเรียบร้อยครับผมนัดแรกเป็นทางด้านของทีม U10 นะครับผมชนะไปได้4-0นะฮะโอ้โหเป็นการผมบอกเลยว่าพอเล่นจริงๆและยิงประตูยากมากเลยครับคุณผู้ชม
We made it, Rev.
เราทำได้เรฟ
Can you believe that?
เราผ่านเข้ารอบแล้วเชื่อเลยไหมเนี่ย
You better not lose.
เอ้ย ทำดีสุดคือต้องไม่แพ้นะ
Most people said you were underdogs.
หลายคน อาจพูดว่าคุณนั้นเป็นม้ามืดนะแต่ฉันคิดว่าไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะมา
Said you wouldn't make it.
ถึงที่นี่ได้นะเนี่ยแต่คุณก็มาถึงแล้วเนี่
Here you are.
ย
Gotta go hydrate.
ฉันจะไปพักก่อนนะอ๋อ
Do you know what I do, Revy?
รู้ไหมว่าฉันทำอะไรเรวี่
My company, Villanova Associates, represents some of the top players in the game.
บริษัทของฉันเวลา โนวา Association เนี่ย เป็นตัวแทนให้ กับทางด้านของผู้เล่นเก่งๆหลายคน
Rare to find such professionalism in these surroundings.
ยากนะที่จะหา คนแบบนี้มาอยู่รอบตัวเนี่ย
Well,
มืออาชีพกันเหรอ
with the exception of your little outburst in New York.
ถ้าไม่นับเรื่องที่เกิดที่นิวยอร์กเนี่ย
This tournament could be the springboard for your career.
ทัวร์นาเมนต์ เนี่ยอาจจะเป็น springboard สำหรับ
A lot of pro club scouts out there looking for the next big thing.
อาชีพของคุณได้เลยนะ มี professional club เยอะแยะเลยที่ ดูกับคนอย่างคุณเนี่ย
I can help you.
ติดต่อฉันนะถ้าคุณสนใจเนี่ยรอไปคิดดีๆ โอ้ยมีทีมมืออาชีพหลายทีมอยากจะเซ็นเรวี่นะฮะ ต้องใช้ไอเบรียเนี่ยเหรอ
So, what was that?
แล้ว มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
I think she wants to sign me.
ฉันคิดว่าเธออยากจะเซ็น สัญญากับฉันอะ
Are you gonna do it?
แล้วนายจะเซ็นหรือเปล่าอ่ะ
I don't know.
ไม่รู้ดิ
I mean, maybe.
ก็อาจจะนะ
I guess that's it then.
ถ้างั้นก็จบแล้วดิ
No, I get it.
ไม่ฉันเข้าใจ
Put yourself first.
ก็ต้องคิดถึงตัวเองก่อนนะ เนาะซีด
Can't let your street team get in the way of your pro career.
ก็มัน
I haven't even signed anything.
ไม่มีทางที่ ทีมทางข้างถนนจะมาข
You will.
วางอาชีพนายได้หรอกเนาะ
Everybody bails.
ใช่สิก็ทุกคนก็ทิ้งกันไปหมดอะ
Come on, Sid.
ไม่เอาหน้าซิดเอาซิดก็เป็นอีกคนนึง มันก็ไม่ผิดเรวี่นะคุณผู้ชมใครๆมันก็อยากมีเส้นทางอาชีพที่ดีป่ะวะโอ้โห น่าสงสารนะมารอบต่อไปครับผมจะเล่นออกหรือเปล่าวันเนี้ย ทะเลาะกับซิดอยู่ด้วยครับผมและอีซิดจะเป็นผู้รักษาประตูซะด้วยฮะ ดูครับหน้าขมึงตึงเลยครับผมเยซิดนะฮะ เราเจอกับโอ้โหเจอทีมดอกส้มสีทอง โอ้โหหลุดมาก่อนเลยฮะรูฟครอกยิงมันไม่โอ้โหเยซิสยังเซฟออกไปได้อยู่ครับผมเป็น corner kick จะเล่นโดยเบลนะครับผมเบลให้ไปโอ้โหติดทางด้านของเอ้าให้ไปดีโอ้โหโดนยิงเลยครับผมไอ้รูฟครอกเนี่ยฮะมาถึงก่อนโดนก่อนเลยครับผมทางด้านของ U10 นะฮะ สวยแล้วครับผม โคแมนซามูไรให้ไปเรวี่ฮะ ต้องเล่นกับโคแมนโคแมนกลับมาที่เรวี่ที่เรวี่ให้ซามูไรยิงโอ้โหสุดยอดครับผมลูกนี้สวยมากฮะซามูไรยิงลูกนี้ สอนกูหน่อยที่ยิงอย่างนี้ยังไงเนี่ยกูอยากยิงอย่างนี้ได้บ้างเนี่ยโอ้โหลูกนี้คือต้องชมเรวี่ก่อนนะฮะเรวี่เห็นช่องแล้วแทงให้แต่ว่าเขายิงดีมากอะเข้าประตูไปเลยครับผมสุดยอดจริงอะ โคแมนให้ไปเรวี่เรวี่โอ้โห fake shot มาได้สวยมากฮะดึงมาลูกนี้เห็นมาเซโลแล้วฮะให้ไปโอ้โหซ้ำไม่เข้าและยิงโอ้โหลูกนี้จักรยานอากาศจะเรียกว่าจักรยานอากาศก็ไม่ได้คือดีดบอลเข้าไปฮะสวยมากครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดันผมสิครับใจเย็น มาอีกทีไหมฮะบอลมาที่ทางด้านรูฟครอกรูฟครอกให้ไปลูกนี้โอ้โหโดนยิงเรียบร้อยครับผม2-2 เอพิกเดมี่เก่งว่ะทีมนี้ ใช้ได้เลยฮะโอ้โหลูกนี้ดึงคลึงแล้วส่งมาลูกนี้โอ้โหยิงผ่านทางด้านซิดเข้าไปเหมือนซิดจะเล่นไม่ค่อยดีนะฮะนัดนี้ มาเซโลให้ไปซามูไรซามูไรให้มาเรวี่ซัดด้วยขวาเรียบร้อยผมมายิงเริ่มได้แล้วครับผมโอ้ลูกนี้ซัดอย่างสวยเลยฮะ ยิงลูกเลียดเข้าไปนะฮะด้วยเท้าข้างไม่ค่อยถนัดแต่ว่าเรา weak foot เต็มแล้วครับผม up skill มาเต็มไปเกือบหมดทุกอย่างแล้วฮะ และจบครึ่งแรกไปก่อนแล้วผมในแมตช์นี้นะครับผม U10 นะฮะยังนำทางด้านของดอกส้มสีทองอยู่3-2นะครับผมมาดูในครึ่งหลังนะฮะ ครึ่งหลังมาฮะเรวี่ให้ไปโคแมนโคแมนคืนกลับมาได้ไหมโอ้โหคืนติดครับผมแต่บอลอยู่ที่เรวี่อีกทีนึงฮะเรวี่เล่นไงเรวี่ด็อกกลับมาอ้ายโดนชนครับผม แล้วลูกนี้ดอกส้มสีทองเลยจะบุกขึ้นไปนะครับผมและโอ้โหลูกนี้แตะหลุดมาเลยครับผมรูฟครออีกแล้วแล้วซัดโอ้โหเสยหน้าทางด้านของซิดเข้าไปเลยครับผม รับไม่อยู่นะฮะทางซ้ายของซิด ตีเสมอเป็น3-3แล้วโอ้โหกลายเป็นแมตช์เดือดมาเป็นแมตช์นี้เลยครับผม จะสู้ได้ไหมวันนี้ เรวี่ฮะให้ไปที่มาเซโลมาเซโลซัดยังติดขาอีกนี่มันยิงยากมากเลยคุณผู้ชมซามูไรให้มาที่เรวี่ฮะเรวี่ fake shot มาหนึ่งทีหลุดมาขอซัดด้วยซ้ายยังติดอีกครับผมโอ้โหซามูไรครับผมบอลยังอยู่ที่ซามูไรซามูไรกระดกมาที่มาเซโลมาเซโลให้ไปที่เรวี่เรวี่ซัดได้โอ้โหยิงออกครับผมลูกนี้ ทุ่มมาครับผม บอลมาอยู่ที่มาติ มาติให้ไปฉลับนิดนึงฮะแต่ว่าโดนยิงโอ้ยซิดยังเซฟไว้ได้อยู่ครับผม มาเบลสับขาหลอกมาเจอโคแมนลูกนี้อ้าวส่งไม่ดีครับผมนี้โคแมนเห็นแล้วครับผมเรวี่วิ่งแล้วนะให้กลับมาที่ทางด้านของเรวี่ซัดยังติดมือแต่โดนโคและโคแมนเข้าไปครับผมมาประตูที่เราต้องการครับผม4-3มาแล้วครับผมโอ้โหนี่หลุดดิ่งๆเลยนะเนี่ยแต่ว่าโอ้โหแม่งพี่แกยังเซฟได้อีกดีว่าโคแมนวิ่งมาโขกได้ทัน ใกล้หมดเวลาครับ5 4 3 2โอ้โหเข้ามือซิดเรียบร้อยจบแน่ๆครับแบบนี้เรียบร้อยครับผมโอเค U10 นะครับผมสามารถกำชัยชนะอีกแมตช์หนึ่งไว้ได้ครับผม ผ่านก็ไปสู่รอบต่อไปของ World Championship ได้เป็นที่สำเร็จนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหลูกแมตช์นี้สูสีจริงฮะ อ้าว และนี่ครับผมผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์นี้นะฮะ จะเป็นใครไปไม่ได้ยกเว้นสุดหล่อเจ้าเขี้ยวสีขาวเรวี่อยู่แล้วนะครับผมไหนมาดูดิช็อตไหนวะ อ๋อ เป็นช็อตของมาเซโลฮะ แล้วทำไมมาเซโลถึงไม่ได้เป็น man of the match ไปเลยวะ <laughs> ไม่เข้าใจ ซิดนะฮะ มองหาใครอยู่อ่ะ เออ
Need a minute?
โอ้ ต้องการจะคุยไหม
Yeah.
ใช่
Cool.
เยี่ยม
Me too.
ฉันก็อยากคุย <laughs> ง้อเหรอ <laughs> ง้อเหรอ
You know, I had 4 teams after me,
เธอรู้เลย ไหมฉันมีถึง4ทีมเลยนะที่ตามฉันทุกวันน่ะ
calling me every day.
โทรหาฉันทุกวันเลย
My whole life was right there in front of me.
ทั้งชีวิตของฉันน่ะ
I just had to reach out and take it.
เป้าหมายอยู่แค่ตรงหน้าฉันเอง ฉันแค่เอื้อมมือไปก็คว้ามันได้ละ
Really?
จริงเหรอ
Yep.
จริงสิ
Beth was so proud.
เบธอะภูมิใจกับฉันมากเลยนะ
Now she tell all her friends, her teammates, wherever she went.
รู้ไหมว่าเธอไปบอกเพื่อนเธอตลอดเลย นะ ทีมของเธอด้วย
My big bro's gonna play in Prem.
พี่ชายใหญ่ฉัน กำลังจะไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกแล้ว
<laughs> I think she was more excited about it than me.
<laughs> ฉัน ว่าเธอตื่นเต้นยิ่งกว่าฉันอีกอะ เบธคือน้องฮะ
One minute she was there,
1 นาทีก่อนนั้นเธอยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
and the next she wasn't.
แล้วต่อมาเธอก็ไม่อยู่อีกแล้ว โอ้ยมันต้องมีเรื่องอะไรแน่เลยอะ
You know, she used to run around after me.
เธอรู้เลยไหมเธอชอบวิ่งไปรอบๆตัว ฉัน
She was loud,
ส่งเสียงดัง
a bit annoying.
บางทีก็น่ารำคาญนิดนึง ต้องมีดราม่าอะไรแน่เลยอะ
And all of a sudden there was just this
แล้วอยู่มันก็เกิดช่องว่างขึ้นมา
hole,
เป็นช่องหลุมดำ
this massive black hole everywhere I looked.
ใครๆก็แบบเห็นเข้าไปใน
And pretty soon, you know, the clubs, they stopped calling.
นั้นอะ ไม่นานนะอยู่ๆพวกเนี้ยไอ้สโมสรเหล่านั้นก็เลิกติดต่อฉันมา
I was so
ฉัน
empty
ว่างเปล่านาน แสนนานเหลือเกิน
for so long. And then I went into that warehouse
แล้วฉันก็ได้ไปที่โกดังนั้น
and there was you.
และที่นั่นก็มีเธออยู่ โอ้
You brought me back, Sid.
เธอพาฉันกลับมานะซิด
You will never know
เธอไม่มี ทางรู้หรอก
what that means to me.
ว่านั่นมีความหมายกับฉันมากขนาดไหนอะ มันน่าจะไปเฉลยใน ภาคหน้าป่ะเนี่ย
Whatever happens after this tournament,
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากทัวร์นาเมนต์นี้
you're my sister.
เธอเป็นเหมือนน้องสาวของฉัน โอ้เนื้อเรื่องมันดีใช้ได้เลยนะเนี่ยทำไมกูไม่เล่นแต่แรกวันเนี้ย ตกลงคือน้องสาวเนาะคงไม่ใช่อย่างอื่นเนาะน้องสาว <laughs> ไอ้งี่เง่าเว้ย มาครับมีพลังใจแล้วครับผมเรวี่ฮะนี่คือรอบรองชนะเลิศแล้วครับผมสำหรับWorld Championship ที่ buenos aires นะครับผมมาครับผมนี่คึกคักทะมึงทึงแล้วครับผมทีม U10 นะครับผมเกิดใหม่เป็นฟีนิกซ์นะฮะมาเจออ้าวอีซิดร่างปลอมใหม่ครับผมกับทีมหนวดปลาหมึกนะฮะ corner kick มาให้ที่มาเซโลมาเซโลเลยงะซัดไปตรงนี้ยังติดอีซิดตัวปลอมอยู่ครับผม corner kick อีกรอบหนึ่งฮะไม่เป็นไรเอาใหม่อีกและมาเซโลแก้ตัวเรียบร้อยครับผมอันนี้ซัดเข้าไปตรงตะข่ายเลยนะครับผม มาดูภาพช้าทีมฮะเล่นลูกสูตรมาแล้วโอ้โหเนี่ยฮะ ใครเล่นฟุตซอลของจริงก็ corner kick เล่นงี้ก็ดีนะฮะ ซามูไรให้มาที่เรวี่ตัดบอลมาได้แล้วซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับผมโอ้โหบอลตรงตะข่ายเข้าไปเลยครับผม ซามูไรโอ้โหมีตัวปลอมเยอะไว้นัดนี้อีซิดกูตัวปลอมอีซามูไรกูก็มีคนเอาชื่อไปใช้แล้วลูกนี้เรวี่หลุดมาให้ไปมาเซโลโอ้โหยิงซัดหน้าเยซิดเข้าไปเลยครับผม3-0ไปแล้วฮะ ซามูไรดักได้อีกแล้วส่งไปให้ที่เรวี่นะครับหลุดมาแล้วยิงโอ้โหแสกหน้าเยซิดเข้าไปอีกทีนึงครับผมโอ้โหรัวๆเลยฮะ อ้าวลูกนี้หลุดมาได้ซามูไรโอ้โห เหมือนจริงๆซิดเป็นประตูที่ไม่ได้เก่งมากนะผมพูดจริงๆ ทั้งซิดเราซิดมันเลย เรวี่ครับผมบอลอยู่ที่เรวี่เรวี่ล็อกหลบมาได้หนึ่งทีแล้วซัดโอ้โหดูนี่สวยมากครับผมเรวี่ฮะ โอ้โหยิงแบบนอกหัวกะโหลกเลยฮะเดี๋ยวมีภาพช้าไหมนี่ไงฮะดึงกลับมาโอ้โห fake shot มาหนึ่งทีแล้วโอ้โหดูความแรงบอลเนี่ยฮะ ครึ่งหลังนะครับผมซามูไรโอ้โหติดทางด้านมาเซโลครับผม ไกลครึ่งหลังแล้วมาครับผมอีก4วิแล้วโอ้โหเรวี่ครับผม ยิงเข้าไปอีกครับผมอันนี้ยิงด้วยขวาบ้างครับผม ก่อนหมดครึ่งแรกเพียงไม่กี่วินาทีนะต้องใช้คำวินาทีนะโอ้โหดูฮะซัดด้วยขวาครับผม และโอ้โหลูกนี้ ครึ่งหลังนะฮะจะหมดเวลาอยู่แล้วครับผมคุณผู้ชมโอ้โหซามูไรโขกไปได้ครับบอลกลับมาที่แดนนี่แดนนี่ซัดไปลูกนี้ยังติดหน้ามาเซโลอยู่ฮะกำลังจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วครับผมอีก4วินาทีลูกนี้โอ้โหเรวี่หลุดมาขอซัดหน้าอีซิสักรอบหนึ่งไม่เข้าครับผม และจะหมดแล้วครับผมจบเกมขันเป็นที่เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมเป็นว่าทีม U10 ของเรวี่และผองเพื่อนนะฮะสามารถเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นที่สำเร็จนะฮะเอาชนะทีมน้องหนวดปลาหมึกไปได้6-1นะฮะ และอันนี้ครับผมโอ้โหผู้เล่นยอดเยี่ยมมาแบบหล่อๆอีกแล้วนะครับผมไอ้เจ้าเขี้ยวสีขาวนะฮะเรวี่นะฮะเดี๋ยวมาดูที่ครับว่าเป็นจังหวะไหนผมกะแล้วว่าเป็นจังหวะนี้ฮะแม่งโอ้โหดูดิฮะยิงแรงมากๆครับผมคลึงบอลหล่อไว้แล้วนี่ฮะล็อกหลบมาหนึ่งทีจับแล้วซัดด้วยซ้ายข้างหันโอ้โหเข้าไปเลยฮะ โอเคฮะไหนขอฟังเสียงผู้ชมในสนามหน่อยเซ เรากำลังมาถึงรอบชิงชนะเลิศกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะขอเสียงให้กับทั้งสองทีมลงมาสู่สนามด้วยฮะ อ๋อนี่ไงครับผมไอทีมตำนานนะขอเสียงให้กับทีม J10 หน่อยครับผมมามึงทีม J10 ไอ J มาแล้ว และคู่ต่อสู้ของพวกเขาทีมม้ามืดในปีนี้ครับผม ไหนขอให้คุณผู้ชมส่งเสียงให้กับทีม U10 หน่อยครับผม มาเว้ย ปลุกกำลังใจไอ้นี่มันก็ปลุกกำลังใจกัน มา ได้เวลาสงครามปากกันนิดนึงแล้วครับผม
At least you made it this
อย่าง น้อยนายก็มาทีมมาถึง ไกลขนาดนี้นะ
One more game, maybe?
อีกแค่เกมเดียวเราก็ชนะละใช่
Yeah. But this is blowing up your channel,
มันน่าจะทำให้ช่องนายดังระเบิดเลยสินะ
So much awesome footage.
น่าจะมี footage อะไรอีกเยอะสิ
What a way to build a rep.
Well, you still think that's what all this is about?
โอ้ย น่าสนใจเลยนะ
Oh, yeah.
มันมีอะไรมากกว่านี้ เยอะอ๋อเหรอ
For you, is there anything else?
สำหรับนายมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้อีกเหรอใช่แล้วล่ะพี่ชาย
Yeah, bro.
เอาละอีก10 วินาที
Everything else.
มีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้เยอะ มาครับผมตอนนี้ผมโคตรเลือดร้อนเลยฮะเนื้อเรื่องแม่งบิวมาโคตรดี U10 จะเจอกับ Legend of Street หรือ J10 ชุดใหม่ของไอ้ J มานะฮะ มาเจอทีมของเราให้มันรู้ไปฮะผมอยากบอกกระซิบไปก่อนว่านักเตะผมแม่งเก่งกว่าทีมมันอีก <laughs> มาครับผมวันกิวให้ไปทางด้านของร็อกกี้โดนแย่งมาโดยทางด้านของเรวิยิงไปอุ้ยติดโคทาโร่ซังแล้วลูกนี้มาเซโลปั๊บแล้วจิ้มบอลเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมผิดแล้วที่เอาโคทาโร่ซังมาเป็นผู้รักษาประตูเนี่ย <laughs> เรวี่มาแล้วครับผมมาอีกทีเรวี่ล็อกหลบทางด้านของฮิตแมนมาได้ครับผมเรวี่ยังไงล็อกมาอีกทีนึง fake shot แล้วซัดหน้าโคทาโร่ซัง เท้าเป๋อ่ะ ไอ้อ่ะยิงแรงคิดเป๋งไงดูภาพช้าอีกทีนึงครับผมโอ้โหลูกนี้ดึงโอ้โห fake shot หลุดฮิตแมนมาเลยแล้วซัดด้วยซ้ายครับผมโอ้โห บอลอย่างแรงฮะ ฮิตแมนอ้าวเสียบอลให้เรวี่อีกแล้วครับผมเรวี่สับขาหลอกไอเจร็อกกี้ครับผมแล้วซัดด้วยขวาติดนิดนึงซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมโอ้โหโคทาโร่ซังรับเละไปครับผมอย่างนี้ไอออนแมนต้องมาแล้วครับผม เนี่ยซัดด้วยขวาก่อนนะติดขาโคทาโร่ซังแล้วว่าโอ้โหบอลไม่ไปไหนไกลฮะร็อกกี้ก็เข้าไม่ทันนะฮะ แล้วนี้โอ้โหมาครับผมร็อกกี้เรียบร้อยเลยครับผม ทำไมมันยิงง่ายจังเลยวะยิงเบาๆเข้าไปเลยครับผม นี่ฮะโอ้โหฮิตแมนให้มาหลุดช่องเลยครับแล้วโอ้โหแปรเบามากฮะไอซิดรับไม่ได้เฉยเลยฮะผมยิงแบบนี้ไม่เข้าหรอก คนได้คิดฮะเรวี่ให้ไปมาเซโลยิง บทจะพลาดก็พลาดกันง่ายๆครับผมเลเจนด์ฮะ ให้มาเรวี่อ้าวโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ประกบเหรอร็อกกี้ โอ้เจก็ไปดันเล่นด้านหน้าด้วยฮะ มาครับผมให้ซามูไรได้ไงซามูไรให้มาเรวี่ซัดอีกทีหนึ่งแฮตทริกไปเลยครับผม นี่ไงโคทาโร่ซัง โอ้โหดูฮะซามูไรหมุนตัวมาแล้วให้ไปโอ้โหเรวี่หลุดเดี่ยวๆแล้วโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาโคทาโร่รับเละครับวันนี้ ร็อกกี้นะครับให้ไปที่เจซินโยเจซินโยให้ไปไม่ผ่านครับผม เรวี่ให้ไปที่มาเซโลและจบครึ่งแรกไปก่อนครับผมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโวลต้า World Championship นะฮะตอนนี้โอ้โหเรานำทางด้านของเลเจนด์อยู่ถึง6-1นะฮะจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันต่อฮะ ครึ่งหลังครับผมมาครับผมซามูไรซามูไรล็อกรอจังหวะต่อส้นมาให้เรวี่เจอโคทาโร่ซังโอ้โห โอ้โคทาโร่รับเละจริงๆครับวันนี้เรวี่โอ้โหนี่ครับโอ้โหบันไซอาริกาโต โอ้โหนี่ต่อส้นมาแล้วดูฮะผมเริ่มยิงเป็นแล้วฮะซัดลูกนี้แสกหน้าทางด้านของโคทาโร่ซังเข้าไปเลยฮะ เรวี่ fake shot มาติดฮิตแมนไม่เป็นไรฮะจิ้มได้แล้วล็อกกลับมานี่ยิงไปยังติดโคทาโร่ซังอยู่ฮะซามูไรซามูไรให้กลับมาเลวี่ซัดไม่เข้าโขกไม่ได้ยังไงเดี๋ยวซาเรียบร้อยครับผม <laughs> หนากว่าทางด้านฮิตแมนครับผมฮิตแมนเคลียร์บอลไม่ได้นะฮะนี่ฮะบอลมันลอยกลางอากาศฮิตแมนก็เอ้ยขอบอลแต่เจเรวี่ตัวใหญ่กว่าเข้าไปครับผม ซิดเปิดไปโอ้โหเปิดสวยมากซามูไรเรียบร้อยครับผม คนบ้านเดียวกัน <laughs> ญี่ปุ่นยิงใส่ญี่ปุ่นนะผมโอ้โหซามูไรจับบอลสวยมากแล้วโอ้โหดูฮะกระโดดวอลเล่ด้วยซ้ายโคทาโร่หมดสิทธิ์เลยครับผม เจนะฮะให้ไปฮิตแมนฮิตแมนโอ้โหเสียบอลให้เรวี่ฮะเรวี่ยิงริมติดโคทาโร่ซังว่ะแล้วนี้โอ้โหล็อกมาได้ ซามูไรยินโลกให้ไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห10-1ครับผมกลายเป็นมาขาดลอยนัดชิงเฉยเลยฮะ <laughs> โอ้นี่นะตำนานไม่ใช่ตำนานแล้วแบบนี้ร็อกกี้ฮะอีก3วินาที2วินาที1วินาทีฮิตแมนขอยิงชนเสาและเรียบร้อยครับผมจบเกมแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยฮะโอ้ทีม U10 นะครับผมเป็นแชมป์ Volta Champion World Championship ได้เป็นที่สำเร็จนะครับผมโอ้โหชนะ Legend ได้เว้ย และนี่ครับผมโอ้โหแมตช์นี้เราเล่นเด่นขนาดนี้มาสมควรอยู่แล้วครับผมว่าเราจะเป็น Man of the Match นะฮะหรือ MVP นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่าได้เป็นลูกไหนอ๋อเป็นลูกที่ล็อกนี่ครับ fake shot หลบฮิตแมนมาหนึ่งทีฮะดึงบอลไว้แล้ว fake shot อีกทีหลุดเลยแล้วซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห ต้องบอกว่าลูกนี้โคตรเหนือเลยครับผมโอ้โหดูฮะนี่แตะลอดดากกับตำนานนะเว้ยเนี่ยฮะแล้วโอ้โห fake shot อีกทีหนึ่งฮะแล้วค่อยยิงโอ้โห โอ้เย่ เราทำสำเร็จเว้ย World Champion เราเป็น World Champion เย้ เย้ สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
You did it, man.
นายทำได้เพื่อนไม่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 ชิดไม่ เรา ทำได้ต่างหากล่ะ
We're family.
ไม่เอาหน้า เราเป็นครอบครัวใช่เราเป็นครอบครัว เย้ โอ้เย่เป็นแชมป์แล้วโว้ย อ่ะซึมเลยฝั่งนี้ โยเรฟ
Take your shot.
เอ้ย
Yeah.
เอาเวลาของนายเลยเพื่อน เรฟทำได้ดีมากสุด
Great, great show.
ยอดเป็นโชว์ที่ดี
Where are you gonna put the trophy?
<laughs> Hey,
นายจะต้องยิ่ง ใหญ่แน่เพื่อน
not my trophy, man.
เฮ้ยมันไม่ใช่ถ้วยของฉันคนเดียวเพื่อนไม่ไม่ไม่
No. Our trophy.
มันเป็นถ้วยของเรา
Hey, you know what?
แล้วรู้เลยไหม
His too, actually.
ของเขาด้วยเอาจริงๆ
Yeah.
ใช่ใช่
His idea.
มันเป็นไอเดียของเขา
His team.
ทีมเขา
Jay-Z.
เจซินโย
Unbelievable.
ไม่ น่าเชื่อ
You know, I'm looking for a new person to run my street training.
รู้ไหม ฉันกำลัง หา
I think a legend like you.
คนที่จะ มา run ไอ้ทัวร์นาเมนต์ให้กับฉันอยู่เนี่ย นะนายน่าจะทำได้ดีเลยแหละเฮ้ยถ่ายรูปทีมกัน
Team picture. Champions only!
เฮ้ยแชมป์เท่านั้นแชมป์เท่านั้นเฮ้ยเพื่อนมานี่เข้ามานี่
Hey, man, get in here. Yeah? Oh, yeah.
ฮะ ใช่แล้วเพื่อน
Get in close, please.
มาเร็วมาเร็วอยู่ใกล้ๆกันหน่อย
You said champions.
เฮ้ย
Go.
พูดว่าแชมเปี้ยนใช่ไหมไปเข้าไปถ่ายสิโอ้ฮิตแมนโอ้โหนานๆทีจะเป็นคนดี โอ้โหแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนโอ้เล่โอเล่อุ๊ย trophy ไอ achievement ขึ้นด้วยครับผู้ชม <laughs> มี achievement ด้วยว่ะดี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  น่าจะจบแล้วไหมอ่ะ เรากลับมาที่โกดังครับผม อ๋อกำลังซ้อมกันอยู่เลยฮะนี่ทีมของเราที่ผมไป ดึงตัวมากันหมดเลยฮะ
Hold up! Hold up!
หยุดกันก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน กัปตันมาไงฮะก็ต้องทักกัปตันก่อนไหม พี่ใหญ่มาเว้ยเดี๋ยวนี้เป็นพี่ใหญ่แล้ว เอ้ย
Jay's up in the clubhouse.
เจอยู่ในคลับเฮาส์อ่ะ อ๋อ อ๋อนี่ไงเจ
You're late.
ไหนมาสายแล้วนะ
Big surprise.
ไม่ค่อยแปลก ใจเท่าไหร่
You know what?
เอารู้เลยไหม
The only time I was ever on time, things didn't go so well.
ครั้งเดียวที่ฉันมาตรง เวลา <laughs> มันไม่ค่อยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
<laughs>
Yeah.
เออก็จริง
Look, I gotta be at the airport
ฟังนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปสนามบินแล้วอ่ะ
right now. Yeah.
ไปกับวินิซิอุสเหรอเจ๋ง
It's like starting up all over again.
ใช่ เพื่อนมันเหมือนเริ่มเรื่องพวกนี้ใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะ
Hey, you hit up B for
เฮ้ย ได้ติดต่อ บรีไปยังอ่ะเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญา
pro contract? Nah, not yet.
ยังเลยเอาจริงๆเยี่ยมไปเลยเพื่อน
Hey, man. Look, the street scene, it's got a lot to offer you.
ฟังนะ ในท้องถนนยังมีอะไรที่เป็นข้อเสนอน่าสนใจกับนายเยอะ
Stick it out.
ลองดูหน่อยสิ
Play more tournaments,
ลองดูนายเข้าใจไหมเล่นหลายทัวร์นาเมนต์ไปหลายๆที่เรียนรู้
see more places, learn more skills.
skill ใหม่ๆเธอรอได้อยู่แล้วนะ
You know, she's gonna wait. Right? You're too good. <laughs>
นายดีมากๆอยู่แล้วนายดีเกินไปใช่ใช่
Yeah.
อ่า หืมอะไรอ่ะ หืม โอ้ ว้าว
Wow. Mate,
เพื่อนนี่มัน
what is it?
อะไรกันเนี่ย <laughs> ไม่เอานะอย่างน้อยอย่าขอยืมก็พออะ <laughs> โอเคไม่ยืมไม่ยืมตุ้ย
See you around, Rev.
เราเจอกันนะเร ฟ
Later, Jay.
เหมือนกันเจโชคดีเพื่อน โอ้ยสุดยอดว่ะ เราเป็นคนคุมคนต่อไปแล้วสิถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหปูไว้ภาคหน้าแน่นอนนะถ้าอย่างนี้ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมคุณผู้ชมนี่ไงฮะ achievement ผมขึ้นละ end of journey ฮะ วู้ เนื้อเรื่องชอบทำดีมากเลยคุณผู้ชมตั้งแต่ผมไม่เคยเล่นเองนะที่เป็น Alex Hunter อะพอมาเล่นภาคนี้เป็นครั้งแรกมันวาง story ใช้ได้เลยครับคุณผู้ชมผมชอบมากเลยก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะฮะที่ผมเล่นมาขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามมานะผมจนจบนะฮะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง G4U ด้วยนะฮะแล้วมาตามกันใหม่ครับผมในภาค FIFA 21 ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ
Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.